เดี๋ยวย่าไปดูวัฟเฟิลให้นะ นั่งดีๆนะ ฝนตกแฉะแฉะเลย ตกแฉะแฉะเลย อ๋อมีมันม่วง เนี่ยวัฟเฟิลร้อนๆเลย ฝนตกฝนตกฝนตก เตานี้มีอะไรบ้าง เอ๊ะร้อนอยากกินเลยล่ะ ใส่อะไรเราก็เอาล่ะตอนนี้น่ะ <laughs>
น้อยหนูทานก็เก็ตหนูก็ทานก็เก็ต
นี่ร้อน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  เอออันนี้ลูกเกดใช่ไหมคะเนี่ย
อ๋อนี่ของเขา
<laughs> แอบดู ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแอบดูแอบดู ของเขาสองอันใช่ไหม
มันมีอยู่ครับที่เซเว่นทำอ่ะ
นี่ นี่
ขายนมสด
ลูกเกด ลูกเกดเชียงรายนะจ๊ะ
พวกกระดาษเงินกระดาษทองมีแล้วนะ มันเคยมีคนมาไปนะมาสำรวจเลยนะตลาดเนี่ยมาถามผมว่าเซเว่นยังไม่มีอะไรขายบ้าง ขายทุกอย่างบอกมีอย่างเดียวอ่ะมีอย่างเดียวไม่ขายนมสด เพราะในแผงไม่มี
ช็อกโกแลตช็อกโกแลต
กี่กล่อง
กล่องเดียว
ให้มันเซ็ตไหม
ได้ได้ได้ เขารอฝนพอดีอะค่ะไม่รีบไม่รีบ
ตลาดครับตลาด
เอ้ย
เรื่องของ
อ๋อ ทั้งสองอันเลยใช่ไหม
ข้าวเผือกครับ
นนได้ขนมแล้ว <laughs> ไอ้แสบได้ขนมแล้ว มาดูขนมตรงนี้มาดูร้านนี้มาดูร้านนี้ขายอะไร ฝนก็ตกฝนก็ตกอันนี้ขายอะไร
มีข้าวอบเผือกกุ้งครับมีสลัดผักมีเค้กกล้วยหอมฮะ
อ๋อข้าวผัด
อันนี้ข้าวอบเผือกกุ้งนะอร่อยนะ
ข้าวอบเผือกกุ้ง
มันจะมีไชโป๊มีหมูสามชั้น
อื มถุงเท่าไหร่คะ
ถุงละ50ฮะ
อ๋อมีกุ้งด้วย และอันนี้สลัดอะไร
อันนี้สลัดผักฮะ เป็นน้ำซีซ่าจะผักอย่างเดียวฮะ
สลัด
จะไม่มีเนื้อสัตว์
อืม อืม เอาข้าวผัดดีกว่า
ครับ
ข้าวผัดถุงหนึ่งข้าวผัดถุงหนึ่ง
เอาอะไรดีฮะ อันนี้นะครับผม
ฝนตกแต่เช้าเลย กินข้าวผัดมากินข้าวผัด มาช่วย <laughs> ไอ้คนถือกล้องก็ห่วงจะถ่ายอะ
ครับ
ถ่ายชวนเพื่อนมากินข้าวผัด
ครับ
ข้าวผัดตอน 50 บาทเอาไม่ต้องค่ะไม่ต้อง
เดี๋ยว น้ำจิ้ม ไม่เอาละ
ไม่เอาไม่เอา
ครับผม ขอบคุณครับ
จ้า ข้าวผัดเผือกใส่กุ้งด้วยนะ อร่อยอร่อยอร่อยจ้า
ทอน
สี่สิบ
20 20 18 451
จ้า
52ขอบคุณครับผม
โอเคค่ะ อันนี้40เอ้ยอันนี้ดีกว่า ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเกือบ20 บาทวาฟเฟิลขอบคุณค่ะ
ตลาดนะครับพี่กล้วยหอมมา
เดี๋ยวให้นั่งไปก่อนให้รอไปก่อน อันนี้มีไก่ทอด ตรงนี้มีไก่ทอดมีปลา เอาหมูยอ2 ชิ้นหมูยอชิ้นเท่าไหร่ เอาชิ้นเดียวชิ้นเดียว
เข้าครับ
หมูยอมาใส่นี่เลยค่ะ
หมูยอสองครับเดี๋ยว
ได้ชิ้นเดียวเอาชิ้นเดียวเอาชิ้นเดียว15 บาทเนาะ
ครับ ตลาดครับตลาด
อันใส่นี่เลยก็ได้
หมูยอครับ
เอามาแล้วเลย เดี๋ยวย่าซื้อหมูยอให้ลูกอ่ะ
น้าปวดฉี่เลย
มาฉี่แล้วเหรอ ไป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  ไปไปไปเสร็จแล้วเสร็จแล้วไป ไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะ ไปค่ะ